ยายบ่มีหมองไป
อ๋อกะดี
แต่พศสามศูนย์
มันเงียบเหงานะครับพี่น้องวันทำตั้งแต่บึงกาฬบุญบ่ครับนี่ Are you from sir?
I'm from Germany.
สะพานนะครับสวยงามที่เดียวนะนี่คือน้ำตกห้วยจันทร์สิบห้ากุมภาพันธ์กะสวยงามดีนะครับพี่น้องครับน้ำตกห้วยจันทร์สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้อยู่น้ำตกห้วยจันทร์นะครับ มาเบิ่งบรรยากาศวันธรรมดาของน้ำตกห้วยจันทร์นะครับบรรยากาศของพ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่นขายของสวัสดีครับคุณยายครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อืมคุณยายเฮ็ดหยังครับเนี่ย
ขัวบักบก
ขายขายอยู่น้ำตกนี่ขายบกบกอย่างเดียวบ่หรือขายหยังแน่
อืมขายน้ำปั่นแน่ขายไอติมแน่
ยายอยู่ผู้เดียวเลยบ่ยายนี่คือหมู่พวกร้านอื่นคือบ่เคยเห็น
ขายกล้วยทอด โอ้ยอยู่ อืม เขา ช่วงนี้น้ำมันแห้งหมด
โอ้น้ำในน้ำตกนี่มันแห้งหมดก็เลยบ่มีนักท่องเที่ยวบ้านนี้แม่ค้าเพิ่นก็เลยบ่มากันบ่ยายบัดยายคือมาซั่นยาย
ยายบ่มีหมองไป
อ๋อก็ดีก็อยู่ซื่อๆก็เลยมาเฝ้าร้านมาขายในบักบกบักเบกจังซี่บ่ยาย
จ้านั่นมา
อันนี้ ขัวในบักบกขายคือกันบ่ยาย
ได้กว่าบักในบักบุก
เอาได้มาจากทางใดยายในบักบกเขาไปเก็บเองหรือซื้อมา
นี่สั่งซื้ออันอยู่อุบล
บ่สั่งซื้อมาแต่อุบลเอามาขัวขายนี่บ่
จ้า
อืมเป็นจังไดมันพอได้ขายบ่คุณยาย
ขายเล่นๆไปแล้วมันของบ่หูเน่าหูเสีย
อืมอืมบักบกนี่ขัวไว้มันก็บ่เสียบ่ยาย
แม่นี่ปอกแล้วนี่แหละ
อันโทษเด้อครับคุณยายขาย ของอยู่น้ำตกห้วยจันทร์นี่มาประมาณจักปีแล้วคุณยาย
ตั้งแต่พศสามศูนย์
สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ หกศูนย์หกห้าสามสิบห้าปีที่ท่านยาย
แม่นตอนนี้เจ็ดสิบสองแล้ว
โอ้
<laughs>
ปาดอันนี้แรกๆเลยนี่คุณยายจังไหนคือเดี๋ยวมาขายนี่เป็นร้านคุณยายเองเลยบ่หรือว่ามาเส่งมาเซาเพิ่น
มาเส่งมาเซาเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
บ้านอยู่พูนบุรีรัมย์
ฮะ ยายอยู่บุรีรัมย์บ่ยาย
จ้าเป็นลูกน้องของอัน อันนายชัยชิดชอบ
โอ้ไปจังใด
สมัยตะกี้
บ้านนี้ไปจังใดมาจังใดคือได้มาขายอยู่น้ำตกในศรีสะเกษบ้านนี้อยู่บุรีรัมย์
บ้านนี้ได้ผัวทางพี่ก็เลยมา
อ๋อได้ผัวคนศรีสะเกษได้ผัวคนอำเภอขุนหาญนี่บ่ยาย
จ้า
โอ้ก็เลยมาขายของอยู่น้ำตกอันห้วยจันทร์เนาะอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนี่ล่ะผู้ใดมา
จ้า จ้า
มาผ่านมาทางน้ำตกห้วยจันทร์ก็มาอุดหนุนคุณยายเพิ่นเด้อครับเด้อคุณผู้ชมนี่ล่ะนี่ร้านคุณยายอยู่หม่องนี้นี่ มันเงียบเหงานะครับพี่น้องวันธรรมดามื้อนี้มื้อนี้วันหยังกับวันพุธบ่คุณยาย
จ้า
มื้อนี้วันพุธพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเด้อร้านค้านี่เงียบสนิทเลยนักท่องเที่ยวก็บ่มีเลยครับพี่น้องครับนี่ มีแต่คุณยายเพิ่นเปิดร้านอยู่ผู้เดียวเพิ่นคุณยายเพิ่นขัวในบกบกแล้วก็ขายไอศครีมนะครับนี่ในบกบกเพิ่นนี่ อ่าเดี๋ยวผมสิซิมให้พี่น้องเบิ่ง ว่ารสชาติของบกบกคุณยายนี่สิแซ่บบ่แล้วเด้อสิอุดหนุนคุณยายเอาคุณยายเอาน้ำให้ผมนี่คุณยาย อ่าผมสิอุดหนุนน้ำน้ำเอาน้ำโคกเด้อคุณยายเด้อ เอาในบกบกน้ำเด้อยายอ่า
เอาน้ำโคกใส่แก้วเนาะ
เออได้บกบกจากเอาจากเอาจากเศร้าบาทเด้อยายเด้อ แล้วก็น้ำจากแก้วหนึ่งอ่านี่แหละครับ คือ บรรยากาศนะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับบรรยากาศร้านค้าร้านขายของน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษวันธรรมดามื้อนี้ผมลองๆมาเบิ่งนะครับพี่น้องลองๆมาลองๆมาเที่ยวน้ำตกมาเบิ่งน้ำตกนะครับพี่น้องครับบรรยากาศก็คือสิเห็นนี่แหละครับพี่น้องครับร้านค้าเปิดอยู่ร้านเดียวคือของคุณยายนะครับทางลงน้ำตกแต่ว่าทางเขานี่ก็สิมีอยู่ร้านร้านสองร้านนะครับแต่ว่าเหมือนยางเขามาในน้ำตกแล้วนี่บริเวณนี้ทางลงน้ำตกนะครับพี่น้องเหลือร้านอยู่ร้านเดียวขอรอเลยพี่น้องนะครับคุณยายเพิ่นขายอยู่ผู้เดียวเพิ่นผุนมีนักท่องเที่ยวมาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิถามเพิ่นว่านักท่องเที่ยวมาจากทางใดเด้อพี่น้องเด้ออ้าวนั่นนักท่องเที่ยวเพิ่นมาแล้วอ้าวสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับมาจากจังหวัดใดเนาะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยมาตั้งแต่บึงกาฬพุ่นบ่ครับเนี่ยไปจังใดมาจังใดคือได้มาเที่ยวน้ำตกเขาแนะนำมาบ่ครับเนี่ยอืมมาเฮ็ดโรงทานอยู่ไสล่ะครับวัดใด
วัดเสมอใจ
โอ้เพิ่นมีงานอยู่บ้านแล้วหรอบ่ครับงานเพิ่นบ้านเสมอใจเนี่ย
แล้วมื้อนี้
บ้านนี้ก็เลยมาเบิ่งน้ำตกบ่ครับเป็นจังไดครับมีน้ำแน่บ่น้ำตก
น้ำมีเล็กน้อย
มีเล็กน้อยพอได้เบิ่งวิวเนาะมาแต่อำเภอบึงกาฬว่าติครับอ๋อจังหวัดบึงกาฬอำเภอหยังล่ะครับอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเนาะโอ้นั่นล่ะครับพี่น้องมีอยู่ครับนักท่องเที่ยวเพิ่นมานำกันสามคนเออ
หลายครับ
โอ้กลุ่มนึงโอ้แสดงว่าเป็นกลุ่มลงไปเลยเนาะโอ้เพิ่นมาทำบุญนะครับพี่น้องครับเพิ่นมาจากอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬอ่าโอเคครับอ่าขอบคุณหลายๆครับนั่นล่ะคุณยายเพิ่นก็เฮ็ดใส่น้ำให้แก้วนึงแล้วก็สิตักบกๆให้จักยี่สิบบาทเหลือแม่ค้าอยู่ผู้เดียวครับพี่น้องครับก็เลยอุดหนุนคุณยายเนี่ยครับพี่น้องครับเดี๋ยวคุณยายสิบ่ได้ขายของในมื้อนี้กันบ่อุดหนุนยายนี่เอาคุณผู้ชมครับมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเดี๋ยวผมสิถามเพิ่นมาเที่ยวน้ำตกเอ่อจังได Excuse me Okay may I shot your video clip for my YouTube channel? Okay. Sorry sir, uh, where are you from sir?
Uh, I'm from Germany.
From Germany.
Yes.
How you know this waterfall? How you know?
Uh, I know this waterfall because of him. He said me.
Ah, oh, your friend.
My friend, yes.
Okay, I see.
He lives here
He, he living in uh, Khun Han district?
in, in Khun Han district in Kotani.
Khum Kham.
Kotani village.
Uh, I, I mean district Khun Han or
District Khun Han.
oh Khun Han, Khun Han. Okay, I see, I see. So how long have you been in Thailand?
Uh, now, since the fifth February.
Oh, Feb- February. Okay, I see. Okay, thank you so much for interview. Okay, enjoy yourself in uh, Huai Chan Waterfall. Okay, okay, thank you, sir. Okay, all right.
เอาละครับพี่น้องครับและตอนนี้ผมกับมาฮอดน้ำตกนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ก็คือบรรยากาศของบริเวณน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ คุณผู้ชมครับ เพิ่นก็สิสร้างสะพานเหล็กไว้แบบนี้แหละครับ คุณผู้ชม น้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ช่วงนี้ก็สิมีน้ำหน่อยนะครับ พี่น้องครับนี่ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับยางเข้าไปเบิงพุ่นละครับ บริเวณกลางสะพานนะครับ พี่น้อง นี่คือสะพานขามลำน้ำน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ พี่น้องครับ นี่ครับสะพานนะครับ สวยงามที่เดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มันเก่ามันนานแล้วนะครับ ถ้าท่าสีสักหน่อยหนึ่งนี่สีงามเลยนะครับ พี่น้องสะพานขามน้ำตกห้วยจันทร์นะครับอ่าคุณผู้ชมเบิ่งนะครับน้ำตกห้วยจันทร์ปัจจุบันนะครับ นี่คือน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษล่าสุด แล้วก็เป็นปัจจุบันนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ บริเวณน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งฟังทั้งนี้นะครับ พี่น้อง นี่ฟังทั้งนี้ก็มีน้ำนิดนึงนะครับ คุณผู้ชมมีแต่โขดหินนะครับ พี่น้อง แต่ก็ยังถือว่ายังกะสวยงามดีนะครับ พี่น้องครับน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับคันผู้ใดอยากมาเบิงน้ำตกงามๆไหลซาซานี่ต้องมาช่วงฤดูฝนนะครับ พี่น้องหลังจากประมาณอ่าฤดูฝนสิเขามากก็คือช่วงฤดูการทำนานะครับ หลังเดือนอ่าเป็นพฤษภาเป็นมิถุนายนนะครับ คุณผู้ชมครับ มิถุนากรกฎานี่น้ำสิหลายนะครับแล้วก็ไหลซาซาสวยงามเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือสถานการณ์ของน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษล่าสุดนะครับ ข้อมูลของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พี่น้องครับนี่แหละครับ น้ำตกยังน้ำยังว่าทันหลายนะครับ พี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับกับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ